มาดูข้างในมาดูห้องเครื่องครับที่เรายังไม่ได้ล้างนะครับที่เรายังไม่ได้ล้าง ลูกค้ามาชมพร้อมกันเลย ยังกับ ใหม่กิ๊กอ่ะพูดถึงอ่ะใหม่กิ๊กเลยนะครับห้องของห้องเครื่องนะครับทรงสะอาด เรายังไม่ได้ล้างนะครับนี่ยังไม่ได้ล้างดูเลยสภาพนะครับนี่คือรถที่วิ่งน้อยใช้น้อยนะครับมันจะประมาณนี้นะครับรถที่ไม่เคย การใช้งานหนักนะครับถ้าได้คันนี้ไปก็ถือว่าคุ้มนะครับเราถือว่า คุ้มแน่นอนนะครับพี่น้องเฮ็ดในหน้าเฮ็ดสวนเฮ็ดไรผมดันได้ทุกเขตนะครับดูสติกเกอร์อะไรยังเหลือครบหมดแต่เรายังไม่ได้ล้างเฉยๆนะครับฝากระโปรงเดินน็อตไม่ขยับนะครับฝากระโปรงก็เดิมๆสวยๆเนี่ยมาดูโลโก้ตัวนี้ก็ยังสวยๆเลยนะครับเนี่ยมาดูนี่ ครับ สวยคันนี้บอกไว้เลย10,000 กว่าโลนะครับไปดูรอบข้างกันนะครับมาดูยางนี้ ก็ถือว่าใหม่นะครับถือว่าใหม่เลยยางปีเดี๋ยวผมดูปีก่อน ปียาง มันต้องตรงถ้าปียางเนี่ยมันต้องตรงกับ ตัวรถด้วยนะครับมันต้องตรงกับตัวรถว่ารถปีผลิตยางมันปีไหนนะครับตัวรถปีไหนนะครับตัวนี้ผมไม่ได้ใส่แว่นหาไม่เจอ นะครับอ๋อนี่ไง ใช่ไหม พี่ดังมาดูสิ ปึ๊บ ปีสยาง 2021 นะครับตัวนี้ดูห้องเครื่องช่วงล่างนะครับเนี่ย มาดูฝั่งนี้เดี๋ยวผมพาไปดูยางอีกที่หนึ่งนะครับมาดูภายใน พี่ถังมาตากล้อง เดินยังกับหุ่น อะไรนี่แหละโอ้ยปากตีงเนี่ยนี่ครับภายในนะครับนี่สุภชัยนะครับทำการล้างเช็ดทำความสะอาดนะครับ ดูเลยนะครับดู โอ้ใหม่ขนาดนี้นี่ผมบอกว่าไม่ต้องเอาล็อกป้ายแดงนะครับนี่ซื้อมือสองราคาถูกๆเลยนี่ครับนี่ยังเหลือเลยดูภายในอันนี้ยังไม่ได้เช็ดทำความสะอาดใช่ไหมครับพี่สุภชัยใช่เราจะดูดฝุ่นนะครับเราไม่รื้อนะครับเราไม่รื้อนะครับลูกค้าคันนี้ไม่รู้จะรื้อไปทำไมเพราะว่ามันสวยจริงๆนะครับไอถุงพลาสติกรองข้างบนเนี่ยหลังคานี่ก็ยังไม่ได้เอาออกเลยนะครับตะคงตะเข็บนี่ไม่ต้องกลัวครับ หมุนเป็นอาร์คนี้อยู่ครบแน่นอนคันนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ 435,000 บาทนะครับโอ้โหโคตรคุ้มดูฝั่งนี้ก็สวยๆเลยนะครับ เนี่ยเอาให้ดูเลยนะครับลูกค้า
เดิมไม่เดิมแม่เหล็กไม่เป็นหอนเลย
นี่เลยนี่เลยนะครับ
แม่เหล็กยังเหมือนเดิม
มาดูครับด้านหลังตรงนี้นะครับนี่มาดูยางนะครับตัวนี้ยางปี 2021 แน่นอนนะครับนี่มัน ส่องเข้ามาใกล้ๆตากล้องจะให้เขาได้ดูนี่ครับดูปียางนะครับ ปี 21 นะครับผลิตเท่าไหร่นี่พี่ถังเห็นไหม 20 นะครับสัปดาห์ที่ 20 21นะก็ประมาณ เดือนหนึ่งมี 4 สัปดาห์สัปดาห์ที่ 20 ก็เอาไปหารเลยจะรู้ว่าเป็นเดือนไหนนะครับที่ยางผลิตอันนี้ยางใหม่ๆเลยแต่ว่าคุ้มนะครับมาดูฝั่งท้ายในเขาแตกมาเรียบร้อยอย่างสวยนะครับตัวนี้เป็น Ford Sport นะครับตัวนี้เป็น Ford Sport ตัวนี้เป็นตัวสูงด้วยเครื่องยนต์ 2.2 นะครับหมุดเม็ดอาร์คเดิมโรงงานหมดเลยนะครับถือว่าใครนะครับได้เอาไปใช้ก็ถือว่าคุ้มนะครับสำหรับรถยนต์ Ford Ranger คันนี้นะครับเป็นตัวสปอร์ตเนี่ยได้ตัวนี้ตกแต่งด้วยนะครับสวยนะครับ วันนี้มีเวลาว่างก็เลยมาคุยนะครับมาคุยกันว่าการดูรถเนี่ยมันก็ถามว่าดูยากไหมมันก็ยากอยู่แต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าพยายาม ดูบ่อยๆนะครับแต่ถามว่ารถจะใช้งานน้อยใช้งานมากเรา สำคัญนะครับถ้ารถปีใหม่ๆมันก็คงน้อยอยู่แล้วนะครับก็คงน้อยอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดว่ารถปีเก่าๆมันก็คงเยอะอยู่แล้วนะครับต้องเข้าใจอันนี้ก็ผ่านมา2ปี21 23ก็หมื่นกว่าโลก็แทบไม่ได้ใช้นะครับจอดอยู่บ้านนะครับก็ประมาณนี้ถือว่าใครได้ไปก็คุ้มนะครับมาดูฝั่งนี้ พี่ถังเข้ามา ดูฝั่งนี้นะครับเนี่ยเดิม สวยๆ smart cab เปิด cab ได้นะครับตัวเบาะภายในนี่เรารื้อทำความสะอาดเพื่อจะให้ สะอาดได้ที่มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะครับ มาดูคอนโซลภายในนี่ครับตัวนี้ มันเหมือนก็สวยอ่ะมันสวยอ่ะพูดง่ายๆครับลูกค้ารถมันไม่ได้ใช้งานแล้วไม่รู้จะดูยังไงนะครับ มันก็สวยเดิมจริงๆนะครับอ่ะเรามาดูนี่มา สวยไม่ได้แกะอะไรเลยล่ะครับเพราะว่ารถมันป้ายแดงมันป้ายแดงเท่ากับเกือบป้ายแดงมันไม่ถึงป้ายแดงนะแต่ถามว่าเกือบเลยล่ะสภาพนี้ก็หาว่าหายากไหมยากนะครับก็ รถถ้ารถเป็นยี่ห้อรอแบรนด์รองมันจะได้เปรียบตรงที่ว่าเวลาเราซื้อแล้วเรางวดรถมัน ตัวรถมันจะถูกลงมาแต่ถ้าซื้อมือสองไปแล้วอ่ะผมว่าคุ้มกว่าในการที่ลูกค้าจะซื้อรถ มือสองนะครับเพราะว่ามือสองของ อย่างเช่นพวก FORD อย่างเงี้ย เวลาราคามันป้ายแดงมันสูงเวลามือสองมันจะลดลงมาเยอะแต่ถ้าเกิดว่าซื้อมือสองไปแล้วใช้งาน อีก5 ปีมันก็คงไม่เหลือแสนกว่าบาทหรอกมั้งใช่ไหมครับมันก็คงอยู่ราคาอยู่หลักสองอยู่นะครับ2กว่านะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ มาเรามาดูฝั่งกระด้านนี้นะครับเนี่ยมาดู ตากล้องเข้ามาเดินเข้ามาตากล้องเดินเข้ามา นี่ดูมาดูรถนะครับตากล้องก็คือพี่ถังนี่เองนะครับเพราะว่าพี่ถังอ้วนเนี่ยไม่ปากไม่ติงนะครับบอกให้ถือ <laughs> บอกให้เดินมาเดินมามันไม่ยอมเดินนี่ก็คือห้องเครื่องสำหรับรถ FORD นะครับคันนี้ดูเดี๋ยวปิดฝากระโปรงมันมีโช้คอัพอยู่แล้วนะครับมีโช้คอัพอยู่แล้วนะครับถือว่าสวย นี่ โอ้โหไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะครับใครนะครับที่อยากได้รถยนต์มือสองไว้ใช้งานนะครับก็ฝากกดติดตามไว้นะครับเพราะว่ารถคันนี้ผมก็การันตีได้เลยว่ารถมันวิ่งน้อยนะครับวิ่งน้อยแล้วก็ใช้มือเดียวด้วยนะครับแล้วก็ถือว่าคุ้มนะครับผมก็พยายามหารถที่สวยมาให้ลูกค้านะครับแล้วก็ให้ลูกค้าได้ใช้งานนานๆนะครับยังไงก็ฝากขอบคุณนะครับซื้อทุกคันผมจะดันทุกเคสลาไปก่อนครับเจอคลิปหน้าครับสวัสดีครับ